อยากกินมานานแล้วนี่นะครับ นี่เลยลองดูอืม ว้าว ใช่ปะเนี่ย คืออย่างนี้นะครับคือผมขอพูดก่อนว่าผมเคยแบบสงสัยเมื่อวานหรือสองวันก่อนเนี่ยว่าแต่ละจานที่ผมกินไปเนี่ยมันกี่แคลซึ่งผมแบบเซอร์ไพรส์คืออย่างที่ผมบอกไปยกตัวอย่างเช่นแบบแบบกะเพราหรือจะเป็นพวกมักกะโรนีหรือจะเป็นพวกแบบกับข้าวแบบผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะคิดว่ามันไม่กี่แคลแต่ตามจริงเนี่ยมันแบบสี่ร้อยแคล up บวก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 เลยนะครับและอย่างที่ทุกคนรู้นะครับในคอนเทนต์ว่าเราจะมากินเจ้าตัวเนี้ยเอาให้หมดแบบเกลี้ยงเลยนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มที่เขาเอามาให้สองน้ำจิ้มแบบเป็นของแบบข้าวขาหมูซึ่งทั้งหมดในเนี้ยถ้าตีตีเนี่ยก็ประมาณหกร้อยเก้าสิบแคลแล้วเราจะไปทดลองวิ่งดูว่าต้องวิ่งกี่นาทีเพื่อจะ burn ไอ้กล่องเนี้ยให้หมดหรือเป็นข้าวขาหมูนะครับซึ่งผมคิดว่ามันต้องใช้เวลานานมากๆถ้าให้ผมเดาทุกคนก็ไม่รู้ป่ะเออขนาดตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องวิ่งกี่นาทีแล้วต้องวิ่งเร็วแค่ไหนแล้วมันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนแล้วแบบแบบมันเยอะมากๆ <laughs> แล้วก็นี่นะครับคือข้าวขาหมูที่ทุกคนรอคอยนี่เป็นไงน่ากินป่ะเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยคือหกร้อยเก้าสิบแคลเพราะว่าอะไรอืมถ้าจะให้ถามเลยคือมันเต็มไปด้วยแบบ fat ก็คือแบบอ้วนนะครับก็แบบดูดิมีไขมันมีเนื้อแล้วแบบแบบดูดิคือแบบมันแหมบางคนคือไม่กินเลยนะครับพวกมันแต่เพื่อ vlog เพื่อคอนเทนต์ Oh my god อยากกินมานานแล้วนี่นะครับ นี่เลยลองดูอืม อืม อืม อ่าไม่แปลกใจเลยทำไมคนเขาถึงชอบกันคือมันแบบหยุดกินไม่ได้คือแบบอยากกินอีกอ่ะเดี๋ยวลองกินแบบอื่นนะครับนั่นก็เป็นแบบเนื้อนะครับผมอ่ะลองเปลี่ยนน้ำจิ้มดูบ้างอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบน่าจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหน่อยๆป่ะคือผมปกติไม่ค่อยได้กินเพราะงั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะว่า น้ำจิ้มอ่ะมันชื่อว่าอะไรสองอันนี้ <laughs> โอเคลองดูอ๋ออืมอืม อืม อืมน้ำจิ้มนี้อร่อยมากเลยอันสีส้มอืม very good อืม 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 อืมอืมอืมโอเคแล้วตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวแบบอิ่มเรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบอิ่มแบบสุดฟินเลยนะครับคือแบบฟินมากๆคือแบบไม่คิดว่ามันจะอร่อยได้ขนาดนี้แต่สิ่งที่ผมแบบไม่อยากเจอเลยก็คือต้องมาวิ่งทดแทนกับไอ้ตัวที่ผมกินไปนะครับนั่นก็คือข้าวขาหมูซึ่งได้ผมเดาน่าจะวิ่งเหนื่อยเอามากๆเลยนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะไปวิ่งยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับกับช่องช่องนี้นะครับผมผมรู้ว่าแบบทุกคนดูอย่างเดียวแต่ไม่ได้กด sub แต่กดขอร้องเพื่อกด sub ทีเถอะโอเคแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยวิ่งอยู่เลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นนาทีที่
สามสิบนาทีนะครับผมคือตอนนี้ต้องขอโทษด้วยคือผมเนี่ยใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับคุณภาพมันก็อาจจะแบบแย่ๆหน่อยคือตอนนี้สามสิบนาทีให้ทุกคนเดาว่าผมเนี่ยได้กี่แคลคือผมเพิ่งวิ่งเสร็จแล้วผมหยุดให้ทุกคนดูว่าสามสิบนาทีได้กี่แคลมันได้ไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบแคลนะครับผมคือแบบโอ้โห shit คือแบบยังไม่ถึงครึ่งของไอ้ที่ผมเพิ่งกินไปเองไอ้ข้าวขาหมูนั่นนะคือข้าวขาหมูมันหกร้อยเก้าสิบแคลใช่ป่ะแต่นี่เพิ่งสามร้อยสี่สิบแคลซึ่งสามร้อยสี่สิบแคลเนี่ยก็เพิ่งแบบกินชานมไข่มุกได้แก้วเดียวซึ่งผมเนี่ยต้องวิ่งแบบเนี้ยอีกเท่านึงนะครับ <laughs> คือแบบไม่ไหวแล้วคือแค่นี้ก็เหนื่อยมากเลยโอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งต่อนะเพื่อจะได้รู้ว่ามันต้องวิ่งกี่นาทีกันแน่ถึงจะได้หกร้อยเก้าสิบแคล <laughs> ทุกคนคืออย่างงี้ครับคือผมอะเหนื่อยแบบวิ่งไม่ไหวจนผมแบบเจ็บขาขวามากๆคือแบบปวดไปหมดเลยครับตอนนี้คือแบบวิ่งแบบเยอะมากคือแบบผมแบบจะไม่ไหวแล้วผมเลยแบบต้องหยุดวิ่งก่อนนะครับเพราะว่าแบบไม่งั้นผมกลัวเจ็บกลัวกลับบ้านไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็วิ่งได้ไปแค่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่มันก็ไม่แค่หรอกมันก็เยอะอยู่นะครับสำหรับแบบคนวิ่งเนาะเพราะว่าห้าสิบสี่นาทีเอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่แคลเนี่ยก็วิ่งไปได้ ห้าสิบสองนาทีนะครับส่วนถ้าถามว่าผมเนี่ยวิ่งไปแล้วกี่โลก็ประมาณ เจ็ดจุดหกเก้า นะครับผมคือไม่ไหวจริงๆ <laughs> เพราะงั้นวอล์คครั้งนี้ก็คงใกล้จบแล้วนะครับผมแต่ผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนแล้วก็อาจจะหาอะไรกิน
อืม อืม สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรแน่นอนครับมันคือแอปเปิลนะครับผมแต่ทุกคนอาจจะงงว่าผมเอามาทำอะไรเอามากินอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่าผมเอามาทำอะไร แล้วก็นี่นะครับ <laughs> ก็คือสิ่งที่ผมทำ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยเอาจริง คืออะไรทุกคนดูออกปะ ฮะ มันคือนกนะครับ <laughs> นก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 อะไรก็ไม่รู้แต่ท่าทางมันจะเป็นนกฮูกนะครับผมดูดิ <laughs> มันเหมือนร้องไห้เลยเพราะว่ามีช็อกโกแลตเดี๋ยวดูดิ ไอ้โกดู ไอ้ถ่ายว่ามันคืออะไร น่ารักมันคืออะไรถ่าย
ค้างคาว
ไม่ใช่มันคือนกฮูก <laughs> ไม่เหมือนเหรออันนี้ทำตามในโซเชียลแล้วแบบเห็นว่ามันน่ารัก
นกฮูกไม่มีจมูกอะ
มันมีมันมีจมูกแบบนี้มันเป็นจมูกแบบแหลมๆเนี่ยใช่ปะ
มันปาก
เออปากปาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยแกเสียบตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง อย่างนี้เหรอ
เอ้ยเอ้ยเออเออได้ได้ได้
เอออย่างนี้เอออย่างนี้ได้อยู่นี่
นี่ไงเป็นเป็นผู้เป็นคนมา
เป็นไง นกฮูก <laughs> ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรโอเคเราครั้งนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมคือตอนนี้ผมแบบเหนื่อยมากๆแล้วก็ร้อนมากๆเพราะว่าใส่ชุดนี้ไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้นะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน vlog หน้าฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมขอไปพักก่อนเพราะว่าวิ่งมาตอนเช้าก็เหนื่อยเหลือเกินนะครับกับทำอีแอปเปิลนรกเนี่ยนะก็ แล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะ โอ้
แกแกกินเถอะ
มันหลุดหมดแล้วโอเค